ครับเรื่องนี้ รับบทเป็นอาคินครับในเรื่องมายาก็เป็นคนค่อนข้างดุดันนะครับเรื่องนี้ผมว่าผมน่าจะดุดันที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาเลยแล้วก็ฉากที่เข้ากับนางเอกมันเมื่อก่อนมันอาจจะแบบไม่ได้แบบรุนแรงแต่เรื่องนี้รุนแรงนะฮะก็คือฉุดกระชากลากถูดูเป็นคนไม่ค่อยดีเลยนะฮะแต่ว่าในความที่ผมต้องรุนแรงขนาดนี้เพราะว่าเราต้องการเค้นจากนางเอกว่าต้องการอะไรจากครอบครัวเรากันแน่เขาพยายามเข้าหาเรามากๆนะครับเราก็เลย แสดงออกแบบนั้นนะฮะก็เป็นการท้าทายบทบาทพอสมควรเพราะว่าซีนอารมณ์ทั้งกับนางเอกทั้งกับตัวพ่อเนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับเป็นคนมีปม คือมันต้อง boost พลังตัวเองอ่ะเพราะว่าเราดุดันมากในเรื่องเราจะเป็นคนที่แบบ โมโหคนอื่นตลอดเวลานะจะปกติไม่ใช่คนขี้โมโหนะครับแต่ว่าแบบก็เลยต้อง up level up พลังตัวเองขึ้นมา
ไม่เคยเล่นตัวเองใน ver นี้มาก่อนเลย
มันรุนแรงมากจนเหนื่อยนะฮะแต่ว่าถือว่าท้าทายแล้วกันนะครับ คือแรงกระแทกเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น ซีนแซ่บๆมากกว่าที่มันจะมากระแทกนะครับเพราะมันก็ค่อนข้างดุเดือดถ้าเทียบกับละครไทยที่ผ่านๆมาผมว่าเรื่องนี้รุนแรงพอสมควรเลยนะครับ เอาเป็นว่าผมว่ามันแซ่บถึงขั้นน้องๆซีรีส์วายเลย ประมาณนั้น
เป็นลักษณะ NC ไม่ใช่ love scene เลย
ไป NC เลยครับผมใช่ มากกว่าจูบแน่นอน ครับใช่เป็นครั้งแรกที่ผมต้องขออนุญาตน้องปันปันนะฮะว่าแบบโอ๊ยผมจะต้องถึงเนื้อต้องตัวขนาดนี้นะครับขออนุญาตพ่อแม่เขาด้วย ครับรู้จักน้องอยู่แล้วก็เลยเล่นสบายหน่อย คือปันปันเราสนิทกันมากๆอยู่แล้วนะเพื่อนกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการที่แบบ ความสบายเวลาอยู่ด้วยกันมันสบายอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่ได้ยากตรงนั้นสักเท่าไหร่แต่ว่าที่ต้องโฟกัสมากๆก็คือเรื่องการแสดงเพราะว่าปกติเราจะคุยเล่นแบบเฮฮาตลอดแต่ว่าเรื่องนี้ต้องมาเชือดเฉือนกันเขาก็ไม่ยอมเราเราก็ไม่ยอมเขามันก็จะมีความต้อง สู้ต่อกันและกันนะครับ คือ blocking เยอะมากเพราะว่าซีนแต่ละซีนเนี่ยเป็นซีนยาวแล้วมันไม่ใช่ยาวแบบคุยเล่นๆมันทะเลาะกันมันเหวี่ยงกันมันโอ้โหคือการมันต้องจำ blocking ให้เป๊ะด้วยแล้วก็ในฉากเนี่ยคือบทก็เยอะอารมณ์ก็รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำการบ้านมาอย่างดี
เห็นบอกว่ามีการพลาดกัน กันบ้างเหมือนกันในการ
คือมันรุนแรงอ่ะมันกระชากไปกระชากมานะครับมันก็มีรอยเล็บบ้างนิดๆหน่อยๆมีตบพลาดบ้างก็แต่ก็มันก็อยู่ในบทบาทเนาะครับ ผมมาโดนเขาตบเนี่ยโดนเขาตบ
แล้วก็ตอบเหรอ
ตบจริงด้วย
ตอบจริงด้วยเหรอ
เพราะว่ามันเป็นฉากที่แบบมันไวทุกอย่างมันไวมากมันก็เลยบางทีการกะ ระยะมืออาจจะยากหน่อยนะครับผมเข้าใจได้
มือหนักไหมคะพี่ปัน
ไม่ครับขออีกข้างแล้วกัน ตบมาอีกตบอีกตบเลย
อ่ะย้อนไป love scene เราขออนุญาตคุณปันแล้วส่วนตัวเราต้องขออนุญาตคนข้างตัวเราด้วยไหมคะ
ขอใครครับขอพ่อแม่เหรอ
อ่า
ไม่ขอมา
เราเป็นนักแสดง professional นะฮะ
อ่า
นั่นแหละครับ
เป็นเรื่องการทำงาน
เรื่องการทำงานครับเรื่องการทำงาน
เล่าให้เขาฟังไหม
ใครครับ
เล่าให้ฟังไหม คุณใกล้ตัวเรานี่แหละ
ใกล้ตัวเขาสนิท
ผมก็เล่าเรื่องชีวิตผมให้คนสนิทสนิทฟังทุกคนแหละครับ
อ่า
หมดทุกคนครับพ่อแม่เพื่อนสนิท
อ๋อ
นะครับแมว
อ่า
นะฮะ
เราไปเรื่อยเลยนะเรานะ
ก็คือสบายใจได้เป็นถือเป็นการทำงานอย่างนี้เนาะ
ครับเราเป็นนักแสดง professional เราก็ต้องทำหน้าที่อย่างดีที่สุดครับ
อย่างเพื่อนสนิทของเราได้มี เข้าใจไหมว่าเขามีทักท้วงติงอะไรอย่างนี้ไหม
ทุกคนเข้าใจครับ
อืม โอเคในส่วน
แต่มันจะต้องมีคนคนหนึ่งไง
เอางี้เขาจะบอกว่าไม่มีใครไม่เข้าใจ
อ่า
คนที่รักผมเข้าใจผมหมดนะครับ
แต่ว่าเรื่องการแสดงก็ไม่มีปัญหาทุกคนสนับสนุนเราหมด
ใช่ใช่ใช่ครับผม
มีถ่ายฉากแบบ love scene ให้
คุณย่าอาจจะไม่ค่อยชอบแบบนั้น แต่ก็ที่เหลือไม่มีปัญหาอะไร
ใครนะคุณย่า
คุณย่า
คุณย่า
เขาจะยังไงบ้างคะ
เขาจะชอบให้เราเป็นคุณชายนะเป็นคนดีพอมาเล่นรุนแรงเขาไม่เอาไม่ชอบ
อ๋อ
อ่า
ไม่ชอบ
อ่า
ไม่ชอบให้เห็นความก้าวร้าวของเรา
ดูร้ายไปใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเราต้องบอกกับเขายังไงบ้างคะว่ามันเป็นบทบาทหน้าอย่างเงี้ย
วันนี้
บอกแหม มายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะฮะ
เออ
เดี๋ยวก็มีละครที่เล่นเป็นคนดีให้มาได้ดูนะแต่ว่าเรื่องนี้ผมขอแล้วกัน
เร็วๆนี้มีใช่ไหมคะแบบคนดีบทบาทคนดี
มีคิดว่ามีนะครับ
แสดงว่าเรื่องนี้ต้องห้ามมาดู
ติดต่อก็มีทาบทามมาเรื่อย
เรื่องนี้ต้องห้ามดู
ๆเรื่องนี้เหรอเรื่องนี้ไม่ต้องดู
อ่า
ทุกคนต้องดูแต่ว่าแค่
แต่ อาม่า
มาไม่ต้องดู
ดูอ่า
ครับ
อาม่าเป็น FC อันดับหนึ่งของเราเลยนะคะ
อาม่าเหรอครับ
เออ
แน่นอนเขาก็ภูมิใจในตัวหลานเนาะเมื่อก่อนก็เป็นคุณชายเป็นท่านชายเป็นเจ้ามาตลอดนะฮะตอนนี้ก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะเริ่ม
เออ
dark ลงเรื่อยๆนะฮะ
ทีนี้เรื่องการทำงานผมต้อง challenge ตัวเองไปเรื่อยๆขนาด
คือมันก็เป็นการพลิกบทบาทตามอายุด้วยนะครับแล้วเรามีประสบการณ์มากขึ้นเพราะฉะนั้นงานที่มาถึงเราเนี่ยก็จะเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือมากขึ้นต้องใช้อารมณ์มากขึ้นนะครับซึ่งก็ถือว่าท้าทายและกันสนุกผมได้เห็นมุมมองเห็นอารมณ์ใหม่ๆของตัวเองเห็น limit ของตัวเองที่แบบเฮ้ยเราอยากจะทะลุมากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีกมันสนุกกับการแสดงนะตอนนี้
คือตอนนี้ยังมีงานละครเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับ
ก็มีมาเรื่อยๆครับแต่ว่าผมก็ต้อง เลือกด้วยนะครับคือผมรู้สึกว่าถ้าเราพัฒนาตัวเองเราเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพนะครับ งานที่คุณภาพเขาต้องใช้นักแสดงคุณภาพ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมก็เลยพยายามจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะครับ คือผมเป็นฟรีแลนซ์เนาะทุกวันนี้ก็เลยรับได้กับทุกทั้งซีรีส์ทั้งหนังใดๆได้หมดเลย
อืม ส่วนตัวมันมีผลกระทบบ้างไหมสำหรับพี่วินในเรื่องของการทำงาน
ผลกระทบไหมคือก็ต้องพูดตรงๆว่างานน้อยลง
อืม
นะครับแต่ว่าเราไม่ได้กังวลเรื่องนั้น เราอะคือด้วยความที่ว่าผมตอนนี้ผมมีธุรกิจด้วยนะครับฉะนั้นโฟกัสผมก็คือการแสดงเรื่องที่ผมอยากจะ
อืม
โชว์ของจริงๆอยากจะเล่นจริงๆนะครับแล้วก็ทั้งธุรกิจที่เราผมค่อนข้างโฟกัสมากๆนะครับตอนนี้ก็ขายโปรตีนไข่ขาวอยู่นะครับแบรนด์ชื่อว่าเอกี้
อ่า อืม อืม
ก็กำลังขายดีใน TikTok Shopee Lazada เลยนะครับก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่
อืม
กินนมวัวไม่ได้แพ้เวย์แพ้ซอยนะฮะ เปิดกว้างนะฮะผมว่ามัน เวลา คือเคยคิดเหมือนกันว่าถ้าตัวเองต้องไปเล่นชายรักชายหรือว่าซีรีส์วายเนี่ย ก็มันก็คือ จิตวิญญาณเรากับจิตวิญญาณของนักแสดงคนหนึ่งเล่นด้วยกันรูปลักษณ์ภายนอกนั้นมันก็อีกเรื่องนึงแหละนะฮะเรามองข้ามเพศสภาพไปแล้ว
อ่า อืม
ครับ
มีคนติดต่อมาไหมเอาจริงๆเรื่องซีรีส์วาย
มันก็มีแต่ว่าอาจจะแบบบทบาทอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับ
อืม
อืมก็ดูเรื่องคิวด้วยใช่ไหม
ดูเรื่องคิวด้วยใช่
แต่เคมีคือส่วนนี้คือได้เลยนะซีรีส์วาย
ได้เลยนะคิดว่าถ้าผมเล่นจะมีคนรอดูไหม
ดู
ดูจริงเหรอจะดีใช่ไหม
อยาก
อายุยังไม่เกินใช่ไหม ครับ
หนูเนี่ยดู
เก็บไว้เป็นข้อมูล
เออ
ครับ
โอเคขอบคุณคร
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ับ
ส่งภาพนิ่งฝั่งนี้หน่อยนะคะหนึ่ง